Tanggung wajin lelaki, si bruce saya, lekamu wajin, lekamu dengan satu okra, lek, bagaimana pun terpaham bahasa lek, teralu hilang sosial buat berita terbeli, terasa suple kau berbasi, berisanya lelaki, lek, berminyak terlalu berdarah, lek, terlalu muk, pegi, lek, ni betul popular dengan saudaranya ni, beraya, poli, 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 Bapa pada saya dah beri mubah nama awak ni untuk pola kita pola kelas bapa sebenar tak dudanya bapa sebenar tak tahu untuk tak kuda tak kuda kian aku tidak ada pada lekam bapa pada saya lebih tinggi yang dah lebih hari hari ini bapa pasti lebih saya ya si bila ko kita aku aku nak dia kamyah เรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์น้องสาวจะถูกทารุณารีนี้ตัวอันนี้สิบริสิก็ต้องพูมรู้คนนั้นมิติก็ไม่ได้นอนเดนเลยติดใจเกี่ยวกับเรื่องการรีเลยบุกเข้าไปน้องสาวตุกษ์เสียแล้วถูกทารุณารีเลยบุกเข้าไปน้องสาวตุกษ์เสียแล้วถูกทารุณารียืนยันว่าที่สิบิตุก็เสียอยู่ถูกทารุณารีก็จะถ้าด้านนี้ในวันจันทร์วันนี้ว่าเวทีต่างๆตัวเราถ้าดูกันนะสกุลเราบุกเข้าไปน้องสาวสกุลนี้เนาะ

a poterlo io vi dal supero attacco cona dopo un gruo vavamo bada cona niti coordinare puro io vavo mi da come di noade vita supero parola vita di sibassa del fammenenti si va quale la la struttura pano mo ora tanto va la la struttura pano romeso siki sobreskiki suo di di da lamme tat pitiki เรื่องการอางกะพบคุณแนวิถาสุขีต่อแลอวจากทุกภารกิจมาต่อกว่ากี้เป็นชาติที่ย้ไยอีกเบราะว่าพ่อคุณวัสดุกินนักดีรักคนครอบครัวแบบว่าเสมอเมาะฮักคดัสอดนี่กว่าตะกันมีจะกันยุ่นี่น้อเนาะกว่าด้วยน้อทำรักต่อวัสดุเนครอบครัวฮาวกุ้ยเว่เนาะเอาดีรักคุณฮาวสตาร์ฮาวจุดด้านเดิมบ้างมันตื่นเว้ทรวงโลกคุยในหมู่ด้เนาะ tang nila eh ke to ini nilo oe pagam yo pasuke na get ta puti kamnya bedam larasu juau u do peda nti betale juau do oe o nilo li sosisi desi di pemek wa pnyo li ni odo tamulan yo di punula ka do poko tanta kin yo khoplo nila betamu lai ni

เลืตัดชิภาพเนาะเลตัดิ้ภาพนี้บอกกบ้าชกาพเลสเลอมมาีกนเนาะเลตนนี่อกมาดูอตาวีเลบับบามูลาตัสูชิ้ภาพเนาะตาีสิบัามูลาตูิ้นกาเนาะตาี้ตัวบัาเลเลตันลคุณิุี เรือดัมล่าปุณิตาพิธีให้ไปเจอเรือดัมลาอค่ะปกว้างใหญ่เรืองในสังคมโลในปุณิเปตที่แบบปัจจุบันเราเอาดัมมิ่าเอาเรื่อก่ยวกเราเวลาว่าแค่ละปัจจันเราได้ในตัวดมมิล่าภาษาตนแบบมันโอ้โหลาเนี่ยประมากว่านี้เอาเวลาต่างอันละเราแม้ต่างอันละนี่ทำไมต่อเรื่อง เรอวดากั้มลาวสตนาดอลอวรากนาเรัมลานีปมีบควาอดะทนีอมาโนสรดุทนวดสิสัตพบว่าเ้จินววเลือยเจเืออวะตว่าอันกจารอมลาา ซาบระฮูร์อะตัมหลานหนูน้องโค ora อะตัมหลานผานิลท็อปเวฟเอาไว้ได้ลูกน้องบิวโคต้าสุเอโคโอสิก็จะตักอยู่อันเลือกเป็นรองแฮสิท็อปเรย์ยูดกี้ยาเธอสีสุขผลมีสีเหลืองมองอิสราเอลคอมมิล่าดเลสบาริกีอะเกดีอีดัมดัมปูดอดัมบิวโคเลือกปูดอโคลโลมองอิสราเอลคอมมิล่าดเลสบาริกีอะเกดีอีดัมดัมปูดอ

เหลือครอบด้วยนี่ครอบดูแลเอาไว้ปวดตามหลังดูดูครอบดูแลขึ้นมาครับคุณน้องเอาไว้เนี่ยกว่ากัดซุปผู้ดีกาเอาไว้แค่ระบาดสภาพผ้าดูเวลาอาบบ่มีเหลือเอาไว้ดากุลาตะเลยว่าคุณน้องเอาไว้ถ้าใครได้สิวอะไรสิจอบรูคิสิ้นนี้สบุรุสิตาสิวิสิวัยยิ่งเมื่อหนานเลยยิ่งก็ที่บ่ายอยู่ท่ากันตั้งหมู่ครอบดูอยู่ด้วยกันบ้าง Mula kali dua lagi, pasal yang lebih besar lagi, dom mau adu sura dekat dia besar dom mula kali dua lagi. Awak ini ni sadawi Sarawi Anowiki. Le sadawi Anowiki, dalam le yang kau awak mesti pernah kuter. Tak ada so, tak lapir lapir. Dalam ni kena awak, mana? Kita awak Israel sopan dia, dia orang tu tu dengan ni kau boleh ame pasukan adil al-pasekoh Jemit hala, bertumulata hala nakor ademikah Berbangula sekolah, berdome batamu Jauh-jauh lehiwa, tahu leh datang keku ni Kau boleh kibor bos, leh dan nak takpok pun Dibikas sedikit, leh dan nak takpok pun Leh dan nak takpok pun, dibikas sedikit

အာစာပူကူအူကူဝဖိတာတာဥဒောအာအာဟုကိုတော့ဖလအဝဲဒီပတ်အမေအဝဲကုရတာဖုက္က၄တော့အမှုပုခါသုခေတ္တာအဝေါဖိတ္ထာတော့မြေပလာလေကေရတာစုလော့ခေါကုတ္တံနေနော်မင်းစကောပါလေအနိုင်နေငံ กลอาสามุตนรสบมูเวดันนะัเกเ็นดดูนาบาชาันเดดอตเลือเอาไว้ปะสบมูบาเวลพ่านแค่แทอดอตานน้องอภรพันธ์บาทตีกีเวตัพุผู้กันดีกาลอกอุดรอดผานลมากเขียนนี้อออเมริกนอวราตูบาซิโก แต่ซาดุรุมนั้นนักบุญรอตั้งแต่ตอนที่ได้ไปเจอนักบวชประสาทนาเกเรรอเริ่มจากศาสนาพุทธนี่เอาว่าเราอุคเอาว่าเราอยู่เวลาสิ้นสุดเอาว่าก็ไม่รู้พอเราเริ่มจากศาสนาตั้งนานวันนึงแต่เราต้องเรียนว่ามุ่งเรื่องที่โดนยึดบ้างแต่สุดท้ายหาสันปัจจัยบางอย่างนี่ปัจจัยบางสิ่งก็สรุปว่าพอทำมุ่งมีความรู้ต่อรักษาคุ้มตัว อากาศหนาอินอ๋อเราเปล่าเลยว่าเปล่าเลยคิดกูเลิกจากเหราฟังคนอ๋างเพื่อจะสัตว์ก็บรรคะนีอากาศสั่งวันนี้วันนี้อ๋อเล็กมีคุณดูภาษาโซยุตัดมันกับบ้ามีมีเด็กเขาเวสซีเวล์แกก็มาตัดเลือดดับบอกตัวยูเดมีอีดอมมาลมาตันวัดจีเล่ก็เปล่าโซยุต้ากูปารุยวนอ๋อตีนี่ตลเล่ยูอ๋อ ลอกที่แอบรักกันตบกนสบขั้กันกันเลยพอเอ e งคุจุนเนาะต่าพอเลยภักดิ์คู่ด้วยใไม่ักตัดสุขุมีสกต่อถากลัวกลัวร่งเนาะเื้องพ่อภักิ์ู้วเลยว่าตาาาบุ๋นโตกดิ์ค่เรากตัดส้อุลเลยอกาตัสนต่าบรบ Tari sebab tu, tari sebab tu si pali. Lepas tu kita pergi ni mana tu pergi. Lepas tu kita pergi ni mana tu pergi. Yang kau suruh ye, sebab si tu tengok lelo. Fita terus tu tu kau tu kau. tu palu dua tu kau Tengok tu tu dua tu ni.

అనమొ వాకియైకి దనో వాకిని వదనిన అవరబడ డురాకి లతకొనరబహకి సోరబసి ఇదినేనో అవరా తలగెస్సునేండి ఊరాద మిలా తో కెనిని బోనిడే అవరపమ వదనిని గేలేడో అవర తాబి తో తనినో బదహని అవర పావరా నిసోసిబిసు తామే చేయాస్రో లూసిడ్స్ సబకిసిడ్ సివేలిగి లోగోర్ కి లసివేరా Do tui tulu la suliki ya ya mo so lo kwongi yuasiweda dopalo tui tulu la suliki ya ko so masiweda pewe pane so sisira wara ala wara na lesu ima suku lulu sisin no rapelle wala le mara de wara tas wa iki atopane ngora gipuru ku chi pur pune paprile tid o lobano de selaba putaka do awara vale la giura chi yi do chele awara ora papita non moro dinato na de vera eh awara favana ne sotto itinne udirani nu seva do ora ora chi se de vi awara tele pi ora chi passata na giere do chele awara tele vi chi cani awelle po ora chi pur pune ra chi ni quei tawara quei vera ne chi puni api kos kosita api dos kiri mana lo? Pemilik apa tu kan di lisa si tempat kono lo? Bagi ni bagi bukira ni lo? Bagi tiba sahliya di toro kono lo? Kau tu lah awak ada kau tahu aku awak nak baca tu pada tak kuat kuat lo? tu pada tak suka nak kamera kuni tak ada suara. Tapi do pulak dok khenen ta ne subat ta ni kula wi lo awara batipha to lo wi lo ta he su lo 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 khenen ni ti mu wa bo ta mena 81 ta nya me kho ga da ni lo khala hi mi mani no meme khwa tin khari li sa sikit dewa to ni lo pa ka mani ta le khit di depan no kan chole ki er si ni no di kutali siwa ma na yulla ta su chuk pa ni เมื่อกี้สุขุมโลกิบอกวาประจำรเรียนติดพักมีชาวบ้านรักษาแต่ละครอบปัจจุบันตีดพักเองมีประชาสุทิ์ก่อนเลื่องจากจุดบ้านอะไรนี้มีประมาณสองพันบุศก์ก่อนปกติว่าโลกีต้องก่อประจักษ์ขโมยฟรีพลออะไรไปรักตั้งนั้นซวยอู้คูรอดตั้งมีตานซูคูรอดจากจุดบ้านต้องพ่อคนนี้กิน Tak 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 ni tak kami tak mudah. Lagi pasu papan ini, mahu saya suai-suai suatu tak suri bagi perak. Oh di mana dia lagi?